ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม สองต้นนี้ที่ถ่ายให้ดูเมื่อคืนนะอันนี้ไม้ไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรนะกิ่งเล็กเล็กแบบนี้เห็นไหมกิ่งแบบนี้นะเนี่ย งอกว่ากิ่งเดียวหมายถึงว่าไม้กิ่งไม่ได้ให้ปุ๋ย ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าถามว่าขายไหมอันนี้ถ้ารวมค่าส่งทุกอย่างนะมันจะตกแพงนะ มันจะตกที่ เท่าไหร่ล่ะ ร้อยห้าสิบบาทเลยนะ ต้องมีค่ากล่องค่าอะไรด้วยมันจะแพงร้อยห้าสิบบาทเลยแต่ว่าหากท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงได้นะร้อยห้าสิบบาทตอนต้นนี้ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูชวนชมที่ให้ปุ๋ยไป เมื่อวานก็ให้อีกรอบหนึ่ง ถ้าเราให้ปุ๋ยชมนะ ชวนชมที่เราให้ปุ๋ยนะในฤดูหนาว จะแตกกิ่งได้ดีเห็นไหม เนี่ย อันนี้ให้ให้อีกเมื่อวานรอบหนึ่ง จะเพิ่มขยายกิ่งให้ แล้วถ้าเราต้องการจะมาสร้างสายพันธุ์ก็เหมาะนะถ้าจะเอากิ่งไว้เสียบเราเลี้ยงไว้เพื่ออากาศร้อนมาเราจะได้เสียบ ก็ให้ปุ๋ยเข้าไป เห็นไหมที่ให้ปุ๋ยนะเนี่ย อันนี้เม็ดปุ๋ยก็ยังอยู่นะเห็นไหมเม็ดปุ๋ย พอให้ปุ๋ยไปอีกรอบนึงเห็นไหม ไม้ก็จะเริ่มขยายสร้างกิ่งขึ้นมา เหมาะที่จะการเอาไปเสียบหรือเราจะทำให้สวยงามก็ก็ได้นะ การที่จะตัดกิ่งให้แตกได้ดีเราก็ต้องให้ปุ๋ยก่อนนะเพื่อจะทำให้ไม้อ่ามีกิ่งที่สมบูรณ์เราค่อยตัดแต่งกิ่ง ไม้ที่จะแตกกิ่งได้ดีในลักษณะแบบนี้นี่ ก็ปุ๋ยจำเป็นไหมในการทำชมจำเป็นนะแต่ว่าถ้าเราไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะเราเลี้ยงแบบธรรมดาธรรมชาติก็โอเคได้แต่ว่าถ้าต้องการที่สวยก็ต้องให้ปุ๋ย ถ้าต้องการให้ชมสวยชมงาม ก็มีแต่ปุ๋ยเท่านั้นแหละนะ ที่จะช่วยได้ ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมผมต้องไปทำงานแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม